กติ
เนี่ยเข่าแกจะปวดนี่หลังนี่
อืม
ปวด
ปวดที่บางทีนอนร้องไห้เลย
ปกติก็นอนโซมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก่อนที่จะทานดีบุญอ่ะ
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยมาเขาต้องพยุงออกจากบ้านมา
อ่า อ่ามามาไว้อยู่ตรงนี้
มาไว้ตรงนี้
ค่ำก็เอาพาเข้าบ้าน
ข้าวน้ำเขาก็จะหาไว้ตรงนี้ถ้าเขาไม่อยู่เขาก็จะหาไว้กินตรงนี้
อ่า อ่า
ลุกขึ้นมากิน
เดี๋ยวนี้เดินเหินหาทำอะไร
เออ อ่าสวัสดีค่ะวันนี้ก็พรมาออกเยี่ยมลูกค้านะคะตอนนี้พรอยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็วันนี้พรก็มาเจอกับลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราซึ่งคุณแม่ก็มีอาการก็คือปวดสะโพกล้าวลงมาตามขาแล้วก็ชาปลายมือไปเท้านะคะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะแล้วก็วันนี้เราไปฟังตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีกว่านะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่ชื่ออะไรคะแม่
แม่ชื่อแม่เหน่งน้อยจูกระโทกจ้ะ
แม่แม่แนงน้อยจูกระโทกนะคะแม่อายุกี่ปีคะ
จ้ะ หกสิบสี่
อายุหกสิบสี่ปีนะคะแม่มีอาชีพอะไรแม่ทำอะไรอยู่
แม่ก็เป็นแม่บ้าน
เป็นอยู่บ้านอยู่กับลูกกับหลาน
อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะ
อ่านะคะแล้วแม่เจอดีบูลช่องทางไหนจ๊ะ
แม่ดูในคลิปในเฟซอะไรเนี่ยแหละดูนั่งดู
โอ้ เออ
ก็ดูมานานแล้วแหละแต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยแหละปุกละพันสองพันก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
อ่าแม่ก็เลยตั้งใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละลองดูเห็นรีวิว
อ๋อเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
เห็นรีวิวเยอะอ่ะนะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
มาซื้อมากินกล่องเลยเอ๊ะปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ปวดมากปวดจนร้องไห้
กระเบนเหน็บแล้วแม่แม่เล่าอาการสิแม่ปวดตรงไหนก่อนที่จะทานเนี่ย
อ่ะ ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันล้างเหรอฮะ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้
อืมจ้ะ แล้ว
แม่ก็เออมันปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลยแม่
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
อ่ะ มาซื้อกินกล่องหนึ่ง
คือ
กินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้นเราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้
อืม ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่แม่แม่สังเกตไหม
ท้องที่สาม
โอ
แม่คิด้ว่ามันดีไหมมันรู้สึกมันเอ๊ะมันเบานี่นะ
จ้ะค่ะ
มันก็ยังไม่หายไงเนาะมันก็ยังไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกว่ามันลุกได้
จ้ะ อ่า
แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้ะ
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย อ่าช่วยยืนก่อน
ของเขา เดินในดังคุกคักคุกคัก
เออมีเสียงดัง
เสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออกอ่ะอืม
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าพันกว่าบาทน่ะก็ซื้อมาเดินให้หัดเดินก็
อ่า อ่า
ก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยอ่ะซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อนให้ลูกสั่ง
อ่า จ้ะให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่า เพิ่มมาอีกกล่องนึงนี่
อืมเพิ่มไม่กล่องนึงกินอ่ะกล่องรู้สึกโอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
อืม อืมอืม จ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่องใจจึงใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลย
โอ้โหสุดยอดมากตอนนี้ตามหัวเข่าก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่มีเสียงดังไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นแบบ
เห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปนู่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้วไปไกลได้แล้ว
เล่าเลยนะ <laughs> ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่ <laughs> ไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเนี่ย
จะหาเราคุยได้แล้ว ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
<laughs> ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
เออ
เมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้มันพับขาไม่ได้มันเหยียด
อ๋อมันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่
เหยียดอย่างเดียว พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้
ค่ะ
ขาพับไม่ได้
ค่ะ ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะคะ
ไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูลเนี่ย
ประมาณสักสามปีสี่ปีที่เป็นหนักๆใช่
สามปีสี่ปีเลยเหรอแม่นะคะ แม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
โอ้ว่าคงจะหลายหมื่นแล้วลูกถ้านับเป็นเงิน
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็กๆกล่องใส่ยาถามแต่ลูกแต่ลูกเป็นคนสั่ง
เออ เออสารพัดยี่ห้อแม่
สารพัดยี่ห้อ
แม่เคยได้ไปฉีดยาหรือว่าไปฝังเข็มอะไรพวกนั้นแม่ไปนวดอย่างเงี้ยเคยได้ไปไหม
ไม่ไม่ไม่นวดไม่ได้มันเจ็บ
มันเจ็บมันนวดไม่ได้มันจับไม่ได้เลยไหมแม่
อืม ไม่ได้เลยแม่นวดไม่ได้เลยเจ็บ
อืมนะคะ
เจ็บ
แต่
ขยับไม่ได้หัวเข่าไม่ได้
จ้ะ ตอนตอนนี้ก็คือเจอดีบูลแล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็พูดได้ว่าปกติหรือยังเนี่ยแม่หายปกติยังพูดได้ว่ายังไงไหม
โอ้ย เจอดีบู คือถือว่าปกติแล้วปะสำหรับแม่เพราะว่ามันไม่ปวดนะแม่อยู่ได้เฉยๆไม่ปวดไม่อะไร
ถือว่าปกติเนาะ อ๋อ ค่ะ
เพียงแต่เราเดินก็อาจจะตูตาเพราะเราตัวใหญ่
อ๋อแม่น้ำหนักเยอะบ้างแล้วแม่อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิมบ้างเนาะ
แค่นั้นเอง ใช่ ใช่ ไม่คล่องตัวมัน
อ่า อ่า
นี่คือเดินไปไหนมาไหนได้แต่ไม่ต้องไม่เท้าไม่อะไรไปได้
แม่ จ้ะ นะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ
ปกติค่ะ
ถือว่าคุ้มค่าไหมแม่
คุ้ม
แม่ว่า
ยังดีน่ะมีดีบุญออกมาเนาะคนเป็นแบบนี้เยอะ
แม่ ใช่มันเป็นโรคของผู้สูงวัยเนาะ
นี่กำลังซื้อให้ตากินตากำลังปวดหัวเข่า
ใช่ นี่พรส่งที่แม่สั่งไปนี่พรเพิ่งจะส่งมาได้ได้วันเดียวนะแม่นะ ไหนแม่ตัวยาตัวยาอยู่ไหนที่แม่ส่งมา
นี่
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ
ตากิน
อันนี้คือ
สามซองแหละมาเช้ากินซอง
อัน อันนี้คือกล่องยาของคุณคุณพ่อเนาะของคุณตาเนาะอันนี้คือแม่ไม่ต้องทานแล้วเหรอคะแม่หยุดทานแม่
จ้ะ ไม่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  แม่ยุกินก่อน
แม่ทานไปทั้งหมดกี่กล่องนะ
สี่กล่อง
ทานแบบผงทั้งหมดสี่กล่องแล้วก็ตอนนี้คือปกติแล้วไม่ได้สั่งมาทานแล้ว
ดีเลย ไม่ได้สั่งมา
แต่อันนี้เพิ่งจะสั่งมาเนี่ยสั่งกับพรมาเพิ่งจะถึงได้
ประมาณสามวันเขากินได้สามซองอ่ะ
อ่าสามวันนะคะนี่ดูดูนะนี่คือกล่องยาที่เขาแกะจริงๆนะคะนี่คือของพ่อ
อ่า อ่า
อ่านะคะว่าเรามาดูนะคะว่านี่คืออันนี้คือของแกจริงๆเหลือสองซองนะคะอันนี้ของคุณตาแต่ว่าวันนี้คุณตาไม่อยู่นะคะคือไปไหนเนี่ย
เหลือเหลือสองซองแหละ จะไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว แกก็บอกว่าเห็นผลเหมือนกันเหรอแม่
แกบอกเมื่อคืนไม่ปวดนอนได้สบายไม่ปวด
แล้วตอนนี้ไปไหนคะเนี่ย
ไม่รู้แกไปทางไหน
ขี่รถ
แกอุ้มไก่แกไปทางไหน
อ๋ออุ้มไก่ไปไปละ
เกี่ยวหญ้าได้อะไรได้
ไปเกี่ยวหญ้าได้
อ๋อไปเกี่ยวหญ้าแล้วใช่ไหมคะ ก็คือแกก็ว่า แกไปได้เพราะยาตัวนี้ใช่ไหมคุณแม่
แกบอกเมื่อคืนไม่ปวดนอนสบายไม่ปวดปกติแกจะโอ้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 อยู่เรื่อยนะ
อ๋อ เออ
ขาขึ้นลงลำบาก แต่เมื่อคืนแกบอกว่าแกนอนสบายปวด
อ่า โอ้สุดยอดเลยแม่นะคะ
แล้วเราก็
ไม่แก แล้ว
ต้องสั่งตัวให้แกกิน
แม่หยุดยาดีบูลเนี่ยหยุดทานนานหรือยังเนี่ย
ประมาณสักสองเดือนสามเดือนเนี่ยนะสองเดือนเนี่ยนะที่ไม่กิน
ไม่ได้ทานต่อเนื่องสองเดือนแล้วอาการมันก็ไม่ได้กลับมาเป็นนะแม่
ไม่ยังไม่ไม่กลับมายังไม่กลับ้มาไม่รู้มันจะมาไหมแต่ตอนนี้ยังไม่มา
โอ ตอนไม่มาใช่ไหมแม่
อันนี้สบายอยู่
นะ นี่หยุดยาไปสองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วนะคะแม่บอกว่าก็คือไม่ได้มีอาการปวดหรืออะไรกลับมานะคะเพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนจะดีขึ้นแต่หยุดปวดหยุดทานของเขาไม่ได้มันปวดขึ้นมาแต่อันนี้แม่หยุดมาประมาณสามเดือนแล้วอาการแม่ก็คือคงที่ระดับ
ดีขึ้น เกือบเกือบละ ยังคงที่อยู่
โอ้สุดยอดนะแม่
อ่ะ
แม่ถ้าถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ดีบูลกี่คะแนน
คงจะให้ร้อยเลยเหรอมั้งแม่กินหายเนาะแม่กินดีเนาะ คนอื่นไม่รู้นะแต่แม่กินเนี่ยมันหาย
อ่า ได้
มันดี
แม่บอกว่าคนอื่นกินไม่รู้แต่ว่าแม่กินหายนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อกินคุณพ่อก็อาการดีเหมือนกันนะคะขนาดพ่อกินไปแค่สามซองนะคะ
ดี ดีขึ้น สามโซน
แล้วก็มีคะแนนร้อยก็ให้
ร้อยเหมือนกัน
ร้อย เหมือนกันนะคะ
ซึ่งดี
เพราะว่าส่วนมากที่เขาดูอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่า หนูไปจ้างแม่มาหรือเปล่าแม่เป็นหน้ามาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ ไม่ได้จ้างแล้ว
<laughs> แม่ช่วยบอกนิดนึง
ไม่ได้จ้างเลยโอ้จะจ้างคนดีได้อยากได้ค่าจ้างอยู่แต่ไม่ต้องจ้าง
เออ <laughs>
อืม อยากให้คนแก่คนที่มีอายุเออที่เจ็บปวดอ่ะลองกินดูเปิดใจกินดูเถอะมันดีจริงๆแม่ก็แนะนำเพื่อนเพื่อนมาขายของปวดเออปวดแล้วเขาบอกว่าเนี่ยบอกเนี่ยฉันซบนี่ฉันบอกว่าเนี่ยฉันซบยังไงเนี่ยยาเนี่ย
ได้ เนาะ เออ นะมัน เออ เออ
เขาบอกว่าคือมันแพงแค่วะแพงก็คุ้มแพงก็กินเถอะลองกินดู
เออ ใช่แม่นะมันไม่แพงเกินคุณภาพมันหรอกแม่นะสินค้าพวกนี้มันอยู่ในการควบคุมของอย.
ใช่ใช่ ของกินแล้วมันหายแล้วมันก็นะถือว่าไม่แพงหรอกมันกินแล้วหายแม่ก็เป็นเบาหวานอยู่แต่มันก็ก็
อืม อืม คุณพรสวัสดีนะคะอันนี้คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สมใจจูกระทูก
ว่าคุณพี่สมใจจุกโทกไปที่ว่าเป็นคนสั่งซื้อยาให้คุณแม่
ใช่
ให้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
คุณพี่เล่าเล่าอาการกับของคุณแม่นิดนึงคุณพี่ว่าแบบประทับใจแบบไหนแกดีขึ้นยังไงนี่
แกก็
คือไม่ต้องดึงแม่แล้วไง
ดีขึ้นมาแกไม่ต้องดึงขึ้นหรือว่าปกติแกนั่งอยู่นี่แกไม่ไปไหนพอเจอยาตัวเนี้ย
จ้ะ
แกกินแกจะไม่ปวดแกจะ
จ้ะ
เดินเหินขี่จักรยานจักรยานออกกำลังกายได้เลย
เออ
ไปได้
คือแตกต่างจากเดิมเยอะเลยใช่ไหมคะ
แตกต่างจากเดิมซื้อสั่งไม่รู้สักกี่ยี่ห้อแล้วมาเจอตัวเนี้ย
<laughs>
ก็ยอมรับว่ามันก็
อ่า
ดีเลยแหละปะถือว่าดีมาก
ดีก็เลย ถามเออเป็นเบาหวานความดันอะไรกินได้ไหมก็บอกว่าเขาบอกว่ากินได้
อ่า ได้
เลยสั่งเลย
จ้ะนี่แหละเพราะว่า
พอสั่งปุ๊บโอเคใช้ได้
อ่า
แม่แกดีขึ้นสุขภาพแกดีขึ้น
อ่า แล้วก็เห็นผลลัพธ์ตั้งแต่กล่องแรกนะคะแล้วก็หยุดยาได้ตั้งสามเดือนแล้วเนี่
ใช่
อ่าหยุดเนี่ยยังไม่เห็นยังยังไม่มายังไม่เป็นยังไม่มีอะไรใช่
ย แล้วอาการก็คือ อืม ยังไม่มีอะไรอ่ากลับมาอีกเนาะแม่ก็ปกติอยู่
ปกติเนี่ยเข่าแกจะปวดนี่
ปกติ จะ
อืม
หลังนี่ปวดที่บางทีนอนร้องไห้เลย
ปวด ปวดมาก
ปกติก็นอนโซมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก่อนที่จะทานดีบุญอ่ะ
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยมาเขาต้องพยุงออกจากบ้านมา
อ่า อ่ามามาไว้อยู่ตรงนี้
มาไว้ตรงนี้
ค่ำก็เอาพาเข้าบ้าน
อ่าข้าวน้ำเขาก็จะหาไว้ตรงนี้ถ้าเขาไม่อยู่เขาก็จะหาไว้กินตรงนี้
อ่า อ่า
ลุกขึ้นมากิน
เดี๋ยวนี้เดินเหินหาทำอะไรเองได้
เออ
ทำได้
แต่ว่าแพงไม่ ไม่ ไม่แพง
กับคุณภาพเทียบกับคุณภาพมันเนี่ยมันคุ้ม
คุณภาพใช่ ใช่มันคุ้มมันคุ้ม
นะคะ หนูต้องบอกว่าสินค้าพวกนี้มันอยู่ในการควบคุมของอย.นะคะไม่ว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคามันไม่ได้เกินกับอ่าราคาไม่ได้เกินคุณภาพมันไปหรอกแม่นะคะพวกนี้มันอยู่ในการควบคุมของอย.อยู่แล้วนะคะอ่าเนาะ
เราอยู่สบาย ใช่ ถือว่าดีมาก
อันนี้แล้วก็คุณแม่ก็ประทับใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็มีการแนะนำเพื่อนบ้านนะคะ
แนะนำเขา
แนะนำคนที่มีอาการเดียวกันให้มาทานเหมือนกันด้วยเนาะอ่าแม่
อันไหนกูกินสบายเราอยากแนะนำคนแก่เยอะอยู่แถวนี้แหละ
เออ เนาะ
แล้วก็บอกเนี่ยกินนี้ฉันกินโซฟเนี่ยฉันกินถูกเก้งฉันกินหายเขาก็
เออ จ้า อ่า
เขาก็แค่บอกว่าโอ๊ยมามีเงินซื้ออะไรเงี้ยคนแก่นะนะ
จ้าเนาะคนคนบ้านนอกนะแม่นอกก็ธรรมดาละ
คนบ้านนอก ก็รอลูกอย่างเดียว
เออรอลูกซื้อให้เนาะ
แต่เขาไม่ลองเขาก็ไม่รู้หรอกของพันนี้ต้องลองเลยตัวเอง
ใช่ใช่แม่เนาะแล้วมันก็ไม่ได้ทานยาเยอะอะไรนะแม่
ใช่
นะคะ
ทานง่าย
กินกินก็ง่าย
ใช่
ทานง่าย
ใช
ง่าย่
ไม่ไม่ได้มาเชียร์หรืออะไร
เพราะว่าตอนจะคนจะตัดสินใจสั่งเนี่ยมันปวดมากมันปวด
จ้า ไอดีก็ว่าดีนะแม่เนาะ อืม
ปวดจริงๆก็กระเบนเน็บเนี่ยหลังเนี่ยปวด
อืม
อ๋อจะนอนพอจะพลิกตัวนี่ โอ้ยไม่ได้เลย
เออ
พลิกทีเนี่ยต้องเดี๋ยวนี้สบายพลิกซ้ายพลิกขวา
จ้า
เพียงแต่แกอ้วนแค่นั้นเอง
ได้
จ้า
เพียงจะอ้วน
เนอ
อยากให้คนแก่อะไรเงี้ยเปิดใจกินมั่งแล้วคนเป็นเนาะ
<laughs> ใช่เพราะว่ามันทรมานโรคเนี้ยนอกจากทรมานแล้วเขายังหมดเงินเยอะนะแม่
เราอยากรู้ ใช่
นะคะกับการ
มันเยอะ
ไปรักษาตัวนี้นะคะ
เมื่อก่อนนี่แม่กินอะไรรู้ไหมชุดละสิบบาทกินมันก็
ยาชุดเหรอแม่
มันทนไม่ได้มันทนไม่ได้มัน
ใช่ยาชุด
อ๋อ
ต้องกินอ่ะกิน
ยาชุดที่ว่าขายตามบ้านตาม
สิบบาท
ตาม
แต่เขาบอกเป็นอันตรายใช่เขาบอก
ร้านค้าทั่วไปใช่ไหมแม่
ทีนี้มันกินก็
อันตราย
อืม
หายปวดชั่วคราว
อืม
หายปวดพอยาก็แรงหายปวดชั่วคราวเดี๋ยวสักแป๊บนึงก็เอาอีกแหละกิน
คือ เออ
กินไปกินมากระดูกมันพรุน
มันยากนะเนี่ย
เออ
กระดูกมันจะพรุน
มาเนี่ย
คือคือแม่รู้อยู่ว่ามันมันอันตราย
มันอันตรายแต่ว่าปวด
แต่ว่ามันมันปวดมันทรมานมันต้องต้องจำเป็นต้องกินใช่ไหมแม่
มันทนไม่ได้ มันทนไม่ได้ใช่มันต้องกิน
อ่ะ โอ้ย ตอนนี้ก็ไม่แล้วล่ะแม่ไม่ต้องทานยาอื่นแล้ว
นะตอนนี้สบายมากินอันนี้
นะคะ เออแล้วก็หยุดยาได้สามเดือนขนาดนี้เรายังไม่มีอาการอะไรกลับมานะคะ
อืม ถ้ามีอาการอีกแม่ก็ต้องสั่งกินอีกนะ
แม่ แม่ทานไปนี่มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์เนาะไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเนาะ
นะ ไม่มีไม่มีเลย
อ๋อนะ
ไม่มีเวียนหัวไม่มี อะไรสักอย่างเลยกินลงไปแม่กินถูกหรือมั้งกินไม่มีไม่มีเป็นอะไรเลยนะกินได้
จ้ะ อ่า ถ้าถูกมันก็น่าจะถูกบางคนนะอันนี้คุณพ่อทานเขาก็
อืม
มีอาการเหมือนแม่น่ะเขาก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนน่ะ
เหมือน เออเขาก็บอกว่าดี ไม่เป็นไร
นะคะ
ก็บอก
อ่า
เมื่อคืนก่อนที่จะสั่งยานะวันที่สั่งยาเขานี่ปวดมากปวดอ่าปวดมากเลยปวดมากเลยหัวเข่าเขาบวมอยู่ๆมันบวม
หัวเข่าแล้วแม่แกปวดหัวเข่า อืม อืม
บวมแล้วก็ปวดร้าวมานี่
จ้ะ
แต่ตรงนี้ก็บวมแดง
อ่าจ้ะ
นี่เขากินสามตรงนี่เขายุบแหละ อ่า
อ๋อ
แล้วเมื่อคืนเขาบอกโอ้ยนอนไม่ปวดเลยนอนสบาย
โอ้สุดยอดเลย
แสดงว่าดีขึ้นใช่ไหม
อ่าอ่า